สวัสดีค่ะน้องๆ มาเจอพี่เจงอีกแล้วนะคะวันนี้ วันนี้เราจะมาสอนภาษาอังกฤษกันบ้าง เปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนึง ภาษาอังกฤษส่วนใหญ่ที่พี่เจงเนี่ยได้มีโอกาสสอนน้องๆมาเป็นเวลา สิบ กว่าปีเนี่ยพบว่าตัวหลักๆที่น้องๆ หลายๆ คนมีปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ structure error หรือว่า grammar นี่แหละค่ะ ที่น้องๆ หลายๆ คนบอกว่ายาก เราก็ดูมันอะถูกไปหมดทุกข้อเลยพี่เจง ไม่รู้เลยว่าข้อไหนอะที่ผิดผิดเพราะอะไร แล้วก็มันเป็นตัวที่เข้าใจยากมากเลย แต่วันนี้หลังจากที่น้องๆดูคลิปนี้เสร็จแล้ว พี่มั่นใจเลยว่าน้องๆจะเปลี่ยนความคิดค่ะ จะมองเลยว่า grammar หรือ structure error ที่น้องๆบอกว่าไม่รู้ว่าข้อไหนผิด ผิดเพราะอะไร มันดูถูกไปหมดเลย น้องๆจะมองว่าอุ้ยมันง่ายจังเลย เห็นปุ๊บกาปั๊บตอบได้ทันที และหนึ่งในเรื่องวันนั้นหนึ่งในเรื่องที่น้องๆหลายๆคนบ่นว่ายากแล้วงง ก็คือเรื่อง Parallel Structure ที่พี่เจงจะสอนในวันนี้ละค่ะ หรือที่ภาษาไทยเรียกว่าโครงสร้างขนาน พร้อมแล้วเรามาดูกันเลยค่ะ Parallel Structure นะคะ หรือที่ภาษาไทยเรียกว่าโครงสร้างขนาน เดี๋ยวเราจดเทคนิคหรือทริคตามกันเลยดีกว่าค่ะ เขียนตามเลยนะคะ Parallel Structure โครงสร้างขนาน นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่จะเป็นโครงสร้างขนาน หนูจะต้องเห็นคำดังต่อไปนี้ คำที่น้องจะต้องเห็นคือมีคำว่า and ค่ะ but นะคะ or nor นะคะ both both เนี่ยใช้กับ and both and แปลว่าทั้งคู่นะคะ not only but also ไม่เพียงแค่สิ่งนี้ แต่ยังมีสิ่งนี้อีกด้วยนะคะ either or นะคะ neither nor นะคะอ่าแปลว่าอะไรคะบ้างคะพี่เจง and ก็แปลว่าและ อันนี้รู้อยู่แล้วเนาะ but แต่ or หรือ nor ไม่ทั้งสองอย่าง nor ไม่ทั้งสองอย่างนะคะ both and แปลว่าทั้งคู่ ทั้งสองนะคะ ทั้งสองอย่าง not only but also ไม่เพียงแค่สิ่งนี้ แต่ยังมีสิ่งนี้อีกด้วย either or แปลว่าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ภาษาไทยก็คือไม่อันนี้หรืออันนี้ ไม่อันนี้หรืออันนี้นะคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเอง อันนี้แปลว่าไม่ทั้งสอง เมื่อไหร่ก็เนาะแล้วก็ยังจะมีคำพวกนี้อีกนิดนึงนะคะ มีคำว่า than Like แล้วก็มีคำว่า except than เนี่ยแปลว่ากว่า like ไม่ได้แปลว่าชอบนะคะ ในที่นี้แปลว่าเหมือน Except แปลว่ายกเว้น เมื่อไหร่ก็ตามที่น้องเห็นคำพวกนี้มันจะกลายเป็นเรื่องโครงสร้างขนานทันที พี่เจงขาโครงสร้างขนานคืออะไรคะอ่า แล้วเมื่อไหร่ต้องใช้โครงสร้างขนานคะ เมื่อเห็นคำพวกนี้ แล้วหน้าตาโครงสร้างขนานเป็นไง เดี๋ยวให้พี่สอนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวโจทย์จะตามมา คำว่าโครงสร้างขนานที่จะต้องมีเนี่ย แปลว่ามันจะขนานกันเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวหน้ากระดานแรกของพี่เนี่ยจะเป็นตัว เขาเรียกอะไรนะ เป็นลักษณะการสอนก่อน แล้วเดี๋ยวพี่ค่อยยกตัวอย่างโจทย์และข้อสอบเก่านะคะ อีกทีหนึ่ง ทีนี้โครงสร้างขนานของพี่คือถ้าเป็น noun จะต้องเป็น noun หมด คำว่าเป็น noun จะต้องเป็น noun หมด อย่างเช่นถ้าพี่บอกว่า the children นะคะ play on the swings swing แปลว่าชิงช้านะคะ slide slide ก็คือ slider เนี่ยแหละค่ะ and seesaw seesaw ก็แปลว่า มาโยกที่มันแบบตึ้ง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 ที่มัน balance กันอะนะ เคยเห็นใช่ไหมลูก seesaw ที่มันเป็นแบบเนี้ยนะคะแหมพี่ก็เก่งเหลือเกินนะคะวาดรูปจบมานะคะอ่าเนี่ยค่ะประมาณอย่างเงี้ยค่ะหน้าตาแบบนี้ ที่คนนึงนั่งตรงนี้ คนนึงก็จะลงตรงนี้ อันนี้เขาเรียกว่า seesaw สังเกตดูนะคะ โครงสร้างขนานเป็นยังไง ในที่นี้หนูเห็นคำว่าอะไรคะลูก หนูเห็นคำว่า and ไงคะ เห็นคำว่า and เพราะฉะนั้นโครงสร้างขนานตรงนี้ก็จะเป็น swing เห็นไหม swing slide แล้วก็ seesaw ทุกตัวเป็นอะไรหมดเลยคะ เป็นคำนามหมดเลย เห็นไหมคะ นี่คือโครงสร้างขนาน นะคะอ่า หรือถ้าเป็น gerund หรือถ้าเป็น gerund โครงสร้างขนานที่เป็น gerund ก็ได้ gerund คืออะไรคะลูก คือ verb ที่เติม ing นะคะ verb ที่เติม ing ตัวอย่างของมันอาจจะเป็นอย่างเช่น reading reading writing and สังเกตนะคะ หน้า and จะมีคอมมาเสมอนะคะ เวลาที่เราเขียน and calculating are important skill to learn important skills to learn reading writing and calculating are important skills to learn นะคะ สังเกตดูว่ามันเป็น gerund หมดเลย ยังไงล่ะคะ ตัวนี้เป็นเหมือนกันหมดเลย มีคำว่า and เลยเป็น verb ing เหมือนกันหมดเลย ในที่นี้ verb ing ทำหน้าที่เป็นคำนาม แปลว่าการอ่าน การเขียน การคิดเลข เป็นทักษะที่สำคัญในการเรียนรู้ สังเกตว่าเป็น ing หมดเลย ทุกตัวต้องเหมือนกัน เขาเรียกตัวนี้ว่าโครงสร้างขนาน แปลว่าต้องขนานกันหมดเลย ถ้าเป็น noun ต้องเป็น noun หมด ถ้าเป็น gerund ก็ต้องเป็น verb ing หมดเลย โอเคนะคะ หรือถ้าเป็น infinitive คำว่า infinitive เนี่ยก็คือ to บวก verb ช่องที่หนึ่ง ตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ นะคะ kids เด็กๆนะคะ must learn how to speak นะคะ to walk and to uh, to speak to walk and to อะไรดีนะ เด็กๆอะค่ะ จะต้องเรียนรู้ที่จะพูดเดินแล้วก็วิ่ง นะคะ properly อ่าอย่างนี้ก็ได้ อย่างเหมาะสมนะคะ แปลว่าสังเกตดูตรงนี้เป็น to speak ตรงนี้คือ to walk ตรงนี้ก็ to run มีตัวเชื่อมคำว่าอะไรคะ and อยู่ นะคะ แปลว่าเด็กๆจะต้องเรียนรู้ที่จะพูดเดินแล้วก็วิ่งอย่างเหมาะสมนะคะ เป็น to บวก verb ช่องที่หนึ่งหมด ทุกตัวต้องเหมือนกันหมด นะคะ อันนี้คือลักษณะของโครงสร้างขนาน แต่นอกจากสามตัวนี้แล้วยังมีโครงสร้างขนานแบบอื่นอีก ตอนนี้พี่จะให้น้องๆจดก่อน นะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นของโครงสร้างขนานต่อๆไป แล้วก็ดูโจทย์ต่อๆไปอ่ะเชิญจดได้เลยค่ะ พี่จะสอนต่อนะคะ ยังไม่เป็นแบบฝึกหัดนะคะจำได้ใช่ไหมว่าเมื่อกี้เราเห็นคำอะไรบ้าง ก็จะมีพวก and or but อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ either or neither nor but uh, not only but also แล้วก็มีพวก both and ทั้งหลายที่น้องจะใช้ parallel structure ทีนี้ parallel structure เนี่ยพี่โชว์ไปแล้วว่าถ้าเป็น noun ใช้แบบไหน gerund ใช้แบบไหน to บวก verb ช่องที่หนึ่งหรือ infinitive ใช้แบบไหน ทีนี้เรามาถึงถ้าเป็น verbs นะคะ คือคำกริยา หน้าตาการใช้จะเป็นยังไง เรามาดูตัวอย่างกัน สมมุติพี่บอกว่า we will run swim and play นะคะ at the beach ทำไมมันเป็น parallel structure คะพี่เจง หนูสังเกตดูมีคำว่า and นะคะ พี่สอนไปเสมอว่าหน้า and ต้องมีคอมมาเวลาเขียนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น verb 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 กริยาหมดเลย นะคะ แปลว่าหนูต้องใช้แบบนี้ถึงจะถูกนะคะอ่า แต่ถ้าสมมติหนูใช้เป็น to play ได้ไหมหนูใช้เป็น to play ได้ไหม ไม่ได้ หนูต้องใช้ play ธรรมดา เพราะตัวนี้มันเป็น verb หนึ่งตัวนี้ก็เป็น verb หนึ่งตัวนี้ก็เป็น verb หนึ่งนะคะอ่า อันนี้คือถ้าเป็น verb ต่อไปถ้าเป็น adjective คือคำคุณศัพท์เนี่ยนะคะ มันก็ต้องเป็นคำคุณศัพท์หมดเลย อย่างเช่นนะคะ Tom is short เอ่อ chubby chubby แปลว่าเหมือนอ้วนพีอะค่ะ อ้วนแบบมีพุงอะไรเงี้ย chubby นะคะ and nice นะ but nice อ่าอ่า but บ้าง เขาบอกว่าอะไร ทอมเนี่ย ตัวเตี้ยก็จริง ตัวเตี้ยนะ อ้วนนะ แต่ใจดีน่ารักนะคะสังเกตดูว่าทุกตัวเป็น adjective หมดเลย นี่ไง adjective นะคะอ่ามีตัวเชื่อมคืออะไรคะ but เป็นตัวบอกว่าทุกตัวต้องเป็น parallel structure นะอ่านะคะ ต่อไปค่ะ adverbs adverbs อ่า adverbs เลยนะ สมมุติพี่จะบอกว่าตัวอย่าง this car runs นะคะ efficiency efficiently นะคะ quietly and dependably สังเกตดูว่าทุกตัวตรงนี้เป็นอะไรหมดเลยคะ ตรงนี้เป็นอะไรหมดเลยคะ adverb หมดเลย แปลว่ารถยนต์คันนี้เนี่ยวิ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพเงียบ แล้วก็ขึ้นอยู่กับแปลว่าอะไรแบบขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ขึ้นอยู่กับสิ่งนู้นสิ่งนี้ ปัจจัยอื่นๆนะ พี่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นปัจจัยอะไร เพราะเขาไม่ได้บอกนะคะ ในที่นี้ก็จะเป็น adverb หมดเลย เราดูโครงสร้างประโยค รถยนต์คันนี้วิ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ เงียบ แล้วก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยนะคะต่างๆนะคะ สังเกตดูว่าทุกตัวเป็น adverb หมดเลย มีตัวเชื่อมคือ and ทุกตัวต้องหน้าตาเหมือนกันหมดเลย นี่คือโครงสร้างของ Parallel structure นอกจากนี้นะคะ ถ้ามันเป็น subject ถ้ามันเป็น subject มันก็จะต้องเหมือนกันค่ะลูก อย่างเช่น พี่บอกว่า vendors ถ้าบอกพี่บอก vendor selling postcard นะคะ artist drawing on the pavement pavement แปลว่าฟุตบาทนะคะ and นะคะ folk singer folk singers คือนักร้อง folk นะคะ folk folk song อะไรเงี้ยนะคะ strumming strumming เหมือนกับการเกาเกากีตาร์ค่ะ เหมือนกับเล่นกีตาร์ไปเรื่อยๆนะคะ can all be seen in uh, at the summer festival แล้วกัน at the summer festival อืม สังเกตดูนะคะ ทุกตัวตรงเนี้ยเหมือนกับอะไร vendor selling postcard vendor แปลพ่อค้า พ่อค้าขาย postcard artist drawing on the pavement นักศิลปะนะคะกำลังวาดรูปอยู่บน pavement เขาเรียกอะไรอะฟุตบาทนะคะแล้วก็ folk singing strumming guitars นะคะ สังเกตว่าทุกตัวเป็นโครงสร้างเดียวกันหมดเลยนะคะอ่า subject เราก็มีอิงอิงเหมือนกันเลยนะ อิงอิงนี่นะ อันนี้นะ เหมือนกับอันนี้นะคะ โอเคไหม ทุกตัวหน้าตาเหมือนกันหมดเลย มีตัวช่วยมือคำว่าอะไรคะ and โอเคไหมคะอ่าสังเกตดูนะคะว่าตัวนี้ก็คือโครงสร้างขนาน <coughs> หมดเลย <coughs> นะคะอ่ะตัวต่อมาของโครงสร้างขนานอาจจะเป็นลักษณะของ phrase หรือว่า clause ก็ได้อ่ะเดี๋ยวพี่จะขอเขียนตรงนี้นะคะถ้าเป็นลักษณะของ phrase phrase ภาษาไทยแปลว่าวลี แปลว่าวลีนะคะ ก็อาจจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ตัวอย่างของ phrase นะคะ phrase ก็อาจจะเป็นวลีต่างๆ วลีก็อาจจะเป็นวลีที่เป็นคำวิเศษนะคะ abbrevial phrase ก็ได้ หรือเป็นอะไรก็ได้ ตัวอย่างของวลีก็อาจจะเป็นอย่างเช่นนะคะ um, they will arrive they will arrive in less than an hour and in time for the meeting ดู ตรงนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของวลี มี and ตัวนี้เป็น in less than an hour น้อยกว่า หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็มี in time for the meeting ใช่ไหมคะ สังเกตดูว่าเป็นวลี วลีที่บอกลักษณะตัวเนี้ย คือเป็นวลีที่เป็นวิเศษ in less than an hour บอกเวลา ตัวนี้ก็ in เหมือนกัน in time for the meeting นะคะ หน้าตาเหมือนกันแบบนี้คือ Parallel structure นะคะอ่ะเรามาถึงอันสุดท้ายของ Parallel structure แล้วค่ะ คือ clause clause ก็คืออนุประโยค อนุประโยคก็คือประโยคย่อยๆย่อยๆของมันนะคะ ประโยคย่อยๆอาจจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวอย่างนะคะอืมอืมอ่ะ the salesman the salesman อ่า expected คาดหวัง expected that นะคะ he would he would present the product นะคะ and that พี่ขอเขียนอย่างนี้นิดนึงนะ จะได้มีที่นิดนึงนะ and that นะคะ there would be time for him to show the presentation แปลว่าอะไรคะ เขาบอกว่าสังเกตดูนะมี and ตัวนี้ก็มี that ค่ะอนุประโยค อนุประโยคคือประโยคย่อย ประโยคย่อยนะคะ แปลว่าประโยคย่อย นะคะ แปลว่าปยคือประโยคนะคะ ประโยคย่อย ประโยคย่อยที่นี่ก็คือเขาบอกว่าเอ่อ salesman อะเขาเรียกอะไรนะ พนักงานขายนะจ๊ะลูก พนักงานขายเนี่ยคาดหวังไว้ว่าเขาจะ present product นี้ได้ แล้วก็เขาจะมีจะมีเวลาให้เขาพอในการที่เขาจะทำ presentation หรือโชว์ presentation ของเขา เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยนะคะ โครงสร้างขนานคือตัวนี้ค่ะ that he would present the product แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ that there would be time for him to show the presentation เห็นไหมคะ that ตามด้วยประโยค เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้ก็ that ตามด้วยประโยค โอเคไหมคะ นะคะอ่ะน้องๆก็จะเห็นถึงตัวอย่างของโครงสร้างขนานกันหมดละนะคะ เดี๋ยวพี่จะให้น้องๆจดก่อน แล้วเดี๋ยวพี่จะสรุปให้น้องสั้นๆเล็กๆ ตรงนี้ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวอย่างข้อสอบเก่าสัก สามสี่ ข้อ ก่อนที่เราจะจบเรื่องนี้กันนะคะอ่ะ เชิญเลยค่ะ